อืม
อ่า
อ่ามีลุ้นกันมีลุ้น
เกมแรกเนี่ยประจวบก็ส่งมือสาม
ครับ
นะสู้กับมือหนึ่งบุรีรัมย์
ครับ
อันนี้ก็แล้วแต่โค้ชวางแผนเพราะแต่ที่ผ่านมาโค้ชปัตอเดโชก็ใช้แบบนี้ตลอดนะครับ
อ่า ครับ
นี่
แต่ว่า บุรีรัมย์เองผมว่าแต่ละมือก็ไม่ต่างกัน
อ่า
ใกล้เคียงกันมากถึง
เทียโลน
อ่า
น้องนี่น้องเทียโลนนี่เจอกับเอ
ครับอืม
ที ซี Copter ครับ
อ่า
จะสังเกตว่าการเล่นของแต่ละคนต่างกันนะหัง
ครับ
คนที่ใส่หูฟังเราก็ไม่รู้ว่าจะฟังอะไรต้องการความเงียบหรือว่าจะยังไง
อืม อ๋อต้องการสมาธิ
อ่าส่วนคนอ่าส่วนนี้ครับมาเลยครับกองเชียร์ของบุรีรัมย์นะครับ เกมสุดท้ายแล้วครับขอเสียงกันหน่อยแล้ว มาแล้วมาแล้ว เอาประจวบอย่าให้น้อยหน้าเขานะลูกเอ้ย นี่ประจวบก็มานี่เห็นไหมนี่ประจวบก็อยู่จริงๆโค้ชหลายคนยังคงอยู่นะครับทั้งโค้ชอ่าเนตต้นไม้โค้ชเอมเร่นะฮะโค้ชแบงค์เมมอันนี้ก็ยังคงมาชมเกมมันอย่างต่อเนื่องเกมสุดท้ายครับนหังบอกถ้าเป็นไปได้จุดโทษไปเลย
ครับ อืม ใช่ครับใช่ให้สมที่แฟนๆรอรอคอยว่าเป็นเกมสุดท้ายของของฤดูกาล
ใช่ใช่ โอ้ถ้ากับนหังมานี่สามเกม
นะครับอืม
ทั้งทั้งทั้งหมดเลยนะ
<laughs> ดีใจดีใจ ดีใจที่ได้ได้เห็นเกมแล้วก็สนุกอย่างนี้
ครับผม
นะครับใกล้เคียงกันดีมาก
เอาละครับเกมสุดท้ายกำลังจะเกิดขึ้นแล้วการปรับเซตต่างๆเรียบร้อยครับ
นะครับ
เหลือแค่นี้เลยครับไม่น่าเกิน สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีจากนี้รู้แน่นอนครับแชมป์หน้าเก่าหรือแชมป์หน้าใหม่ครับ
ครับเป็นฝั่งของบุรีรัมย์ที่ จะเคลียร์เริ่มก่อนครับโดเวลิงกิ เกมเริ่มดูว่าคู่นี้จะรู้ว่าใครแหละครับจะพาแชมป์ปีนี้ไปครองได้ บอกของบุรีรัมย์ลูกนี้ <laughs> กองหลังบอล พรก็จะพลาดนะครับ บุรีรัมย์มาใหม่มาโดนดักได้เสียยุได้แล้วชินวัตร ให้น้ำหนักยังถึงอยู่ หากเขาดูว่าฝั่งของประจวบ ธนสิทธิ์ไหลมาธีรยุ วางวางมา โดนดักได้ลูกคุณกิจขึ้นมาสูงเลยครับโอ้โห
ครับ
บอลของบุรีรัมย์พรรษา ขึ้นที่รัตนากรล่ะครับ ค่อยๆพาขึ้นมา
เกม เกมตึงมากครับนะหังค่อยๆพาบอลขึ้นมาทางประจวบก็ก็รับในโซนอ่ะ
อืมพอ ครับดู
ไม่ไม่แบบตั้งเกมขึ้นมาสู้เลยครับ
พอบีบหัวใจแล้วครับมันขึ้นอยู่กับการวางแผนแล้วก็ ความนิ่ง ของคนเล่นนะครับโรบิน ให้มาธีรทร ไหลเลือกตัวในเลือกตัวในที่ธีรทรออกมาให้กับโบลิงกี้โอ้โห โอ้โหช็อตแรกขึ้นนำเลยครับของทางบุรีรัมย์
โอ้จังหวะนี้ บอล ขึ้นมาแล้วจบด้วยการยิงประตูอีกหนึ่งครั้งแล้วเป็นหนึ่งประตูครับ โอ้ เอาครับ เกมมันตึงบอกแล้วครับทุกอย่างมันเกิดขึ้นในเสี้ยววีครับจังหวะที่ขึ้นเกมมาอยู่ดีๆครับโอ้แล้วก็มา เป็นช็อตแต่บรรทัดลูกนี้ครับเหมือนเดิมถ้าเป็นในโมบายจะเป็นโบลิงกิเลยครับโอ้ที่เป็นตัวหลักในการจบสกอร์ครับลูกตอกส้นมาแล้วก็นี่ครับยิงด้วยซ้าย เสียบตะข่ายเข้าไปครับแสกหน้าฉัตรชัย
เป็นพีรดลที่จ่าย
ใช่ครับ
ชายกาดเลยนะครับ
หนึ่งศูนย์ นาทีที่สิบเอาแล้วแต่เวลายังมีเหลือเฟือครับ
ฝั่งของประจวบขึ้นมาบ้างธนสิทธิ์ให้มาไม่ถึงก็ติดยอนครับ แล้วบอลอยู่ที่โรบิน พรรษาเป็นบุรีรัมย์ได้ครองบอลนะครับ เมื่อขึ้นนำแล้วมาดูว่าจะทำได้ละเอียดแค่ไหนสุวรรณัฐเสียบอลไปกับฝั่งประจวบจักริด จักริดไหลมา <laughs> ไม่ถึงแล้วครับแล้วลูกนี้บอลออกข้างเป็นบอลทุ่ม
ของน่าจะประจวบเนี่ยแหละครับได้ทุบต่อครับ
ครับ จักริด จักริดลาภตระกูลนะครับครองบอลเปิดไปติดเข้าสิทธิ์เข้าสิทธิ์ยังทัน พัฒนากร คืนนี้เข้าสิทธิ์ ดูบุรีรัมย์ เล่น
โอ้มัน
นี่นี่บุรีรัมย์หรือว่าแมนซิตี้
<laughs> โอ้มันตึงจริงครับนะหัง
<laughs> คือจ่ายบอลแบบแม่นยำนะครับ ธีรยุดักหาครับบอลที่ธีรยุจะสวนของทางประจวบเข้าในมาคาราเว หาช่องหาช่องเจอแล้วของคาราเวโอ้โห
โอ้โห
โอ้ศิวรักษ์ super save เลยครับโอ้โห
โอ้อีกครั้งครับที่ศิวรักษ์นี่ยังยอดเยี่ยมเหมือนเดิมครับโอ้จังหวะนี้มาหลอดม่วงแต่ศิวรักษ์บอกไม่ร่วงนะจ๊ะ <laughs> เอาครับโอ้โหนี่ยังเป็นอีกหนึ่งทีเด็ดของบุรีรัมย์ครับกับการมีศิวรักษ์เฝ้าเสาครับแต่ยังได้บุกต่อนะครับประจวบเตะมุมครับ
หลุนต่อจากลูกเตะมุมโดยธีรายุเหรอครับ ดูจะเล่นสั้นหรือไม่
อืม
เลือกเปิดแล้วครับเปิดมาทางเสาสองนโขกมาบอลแถวสองสวนเทียทอนโดนยิงสวนแล้วก็โอ้โห
โอ้โห
โอ้จับบอลพลาดเนี่ยเกือบเกือบถูกตีเสมอแล้วครับ
โอ้หลอดม่วงอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้ติดกำแพงบล็อกของบุรีรัมย์ครับเตะมุมต่อเนื่องของประจวบครับ
ธีรายุเปิดใหม่ เปิดมาโดนโขกทิ้ง <laughs> เอาเอาง่ายๆเลยครับ
เอาเอาสามสามเตะมุมเลยครับติดติดกันเลยฝั่งเดิมด้วย
ถือว่า เหมือนเดิมเลือกเข้ามาทางเสาสองโขกมาพออาแถวสองเป็นบุรีรัมย์ครองมาได้บุญกีให้ธีรทรธีรทรคืนไม่แม่นแล้วครับยังสวนไม่ได้ทีนี้มาดูว่าประจวบมาข้างหน้ามีคนเดียว ฝั่งของบุรีรัมย์ก็เน้นเอาชัวร์นะครับพรรษา ต่างทีมนฤบดินทร์ โรบิน
อื้อหือ
ฝั่งของ ประจวบต้องบีบขึ้นมานะครับ เข้าซิส พีระดล หาครับพลิกได้ หา หาตัวมาเชื่อมด้วยเข้าซิสวางคืนมาพีระดลลงพื้นได้ธีรทรสายมาแล้วครับเลือกข้างในอ้าวครับหลุดมาเยอะของทางกุลิกิล็อกล็อกเข้าในโดนดักออกมา แต่ฝั่งของประจวบก็ยังสวนไม่ได้ บุรีรัมย์มาใหม่รัตนากร ตัดสินใจคืนไปที่ศิวรักษ์เลยครับ พรรษาคือว่าบุรีรัมย์ เน้นคลองบอล เอาชัวร์แล้วครับโรบิน ขึ้นมา
ทางทางประจวบก็ไล่ไม่สุดนะครับพอไล่ไม่สุดเดี๋ยวบุรีรัมย์ก็ครองซื้อเวลาครับ
อืม ใช่ครับ ศิวรักษ์ถึงพรรษาอาพรรษา เข้าศึก บอถึงโบลิกิออกซ้ายธีรทร ผ่านได้เอาดูว่าจังหวะดิออนดิออน โดนแย่งเสียบอลให้กับเจ้าธีรทรดักได้ดักแล้วให้มาข้างใน พีระดล ธีร <laughs> ลูกนี้สุวนัทให้ไม่แม่นที่หนีประจวบจะสวนแล้วครับทางขวามาให้ ธนสิทธิ์ธนาสิทธิ์ เพื่อนเติมมาครับเอกนัทเติมมา คืนธนสิทธิ์ได้พลิกเข้าในแล้วเปิดไม่มีใครครับว่า ยังไม่ได้จบจังหวะสองทางประจวบ
อืม
โอ้เปิดไม่ดีอ้าวครับส้มหล่นจักริดจักริดลาบตะกูลก็ติดบล็อกโอ้โห ทีนี้บุรีรัมย์มาสุพนัท เพื่อนไปแล้วครับ สุพนัทไหล ไม่คม ประจวบจะย้อนคืนมาดูว่าข้างหน้า บอลถึงธีรายุเลือกเปิดข้ามข้ามมาหาทางคาราเบ้เปิดย้อนคืนให้ธีรายุโอ้โห
โอ้โห
โอ้ ไม่ตรงกรอบยังยังตีเสมอไม่ได้
โอ้นี่โอกาสเหน่งๆเลยครับของพีทีประจวบครับจังหวะคาราเร่หยอดมาอื้อหือมันเสียวมันเฉียวสามเหลี่ยมนิดเดียวครับจากกิจลาภตระกูล
อืม
โอ้นี่คือการเล่นของทั้งสองทีมต่างกันชัดเจนนะครับบุรีรัมย์เน้นครองบอลส่วนประจวบก็เอาบอลขึ้นหน้าครับ เป็นวิธีการเล่นของเกมที่นำกับทีมที่ตามแหละครับ โอ้การเปลี่ยนมาแล้วครับ บุรีรัมย์เปลี่ยนก่อนเลยครับโดยเอา ทางสารักลงมาเป็นแบ็กซ้ายแทน แล้วก็มีตัวไปนะครับ ใช้แบ็กซ้ายอาชีพเราจะเห็นว่า ทางเทียโลเนี่ยสมาธิดีมากนะครับ
Substitution on the field. Number six.
เอาพีโดนออก
ครับ
Coming on to replace him is
เกมเดินต่อแล้วครับบอลของทางบุรีรัมย์
number two.
นฤบดินทร์ย้อนมาที่ดิออน พรรษา ดูทางซ้ายโรบิน <laughs> ย้อนขึ้นมา นำหนึ่งศูนย์นะครับก็เล่นแบบเอาชัวร์ไม่เปิดโอกาสให้กับประจวบง่ายๆเนี่ยครับโอ้โห ศิวลักษ์ ย้อนขึ้นมาที่ยอนก็ ชิงขึ้นกลับไปที่ศิวลักษ์ พรรษาข้างในมี ช่องแต่
There will be one minute added time.
ว่า อย่างหนีโอ้โหพรรษาโอ้โหเกือบเกือบจะเสียหายแล้วครับ
นี่เมื่อสักครู่ผมผมหยุดหายใจนะเมื่อกี้ <laughs> โอ้โหเกมมันไปไปไหนเลยครับอ้าวแล้วก็จบครึ่งแรกครับโอ้หน่วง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 อย่างน่าสนใจครับ
<laughs>
โอ้ดูจะเห็นว่าการครองบอลเมื่อสักครู่นี้
ครับขาด
เจ็ดสิบกว่าต่อยี่สิบนิดๆนะครับก็เราเห็นแล้วว่าตามทรงของการ
ครับ
ทีม ที่
Thank you for your cooperation.
ต้องการผลการแข่งขันแน่นอนครับคือคือตอนตอนนี้บุรีรัมย์นำอยู่
อ่านำอยู่
หนึ่งศูนย์เขากลุ่มความได้เปรียบเอาไว้แล้วก็ต้องใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ประจวบเองหลังจากนี้มันไม่มีข้อแม้อื่นครับนะหังต้อง
ใช่ครับ อ่า ครับ
ต้อง pressing อ่ะ
ใช่ใช่ต้องไล่
ต้องเล่น pressing อย่างเดียว
ครับ
มันก็เสี่ยงอย่างหนึ่งการโดนโต้กลับ
อ่า
กับจังหวะที่ค่าพลังจะหมดเร็ว
โอ้
อันนี้ก็อยู่ที่การเล่นของผู้เล่นแล้วว่าจะเลือกแบบไหน
ครับ มาดูว่าการแก้เกมนะครับ
ครับ
ในครึ่งหลังของทางประจวบ ถูกนำแค่ประตูเดียวก็จะมีโอกาสที่จะกลับคืนสู่เกมได้นะครับ
ใช่ครับ เผลอๆถ้ามีประตูตีเสมอเนี่ยโมเมนตัมอาจจะเปลี่ยน
อืม
อันนี้อันนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าด้วยความที่คอปเตอร์เนี่ยเขาเล่นมาจนจนชินแล้ว
ครับ
กับการเล่นแบบนี้กับการเล่นมีคนดูนี่น่าสนใจครับเอาลุยต่อครับนะหังกับการเล่นครึ่งหลังครับ
มาดูว่าประจวบจะตีเสมอเบื้องต้นได้ก่อนหรือไม่โดนดักได้อ่ายังได้อยู่บอลมาขวาธนาสิทธิ์ซัดต้นเสาตัวซ้ำไม่มีโอ้โห้
โอ้ชนเสาเสาโอ ย
โอ้ศิวรักษ์ได้งานตั้งแต่เริ่มครึ่งหลังเลยครับโอ้โห
โอ้โหเริ่มเกมมาดุดันสมใจเลยครับเมื่อสักครู่ยิงปัดไปชนเสา
มาใหม่คาราเว่อาไหลมาหรือว่าอิมูว่า <laughs> โดนแย่งแล้วทีนี้บุรีรัมย์จะไปบ้างบอถึงนฤบดินทร์ เปิดไม่ถึงครับคอนเดฮีดักไว้ได้ประจวบมาใหม่ วางบอลยาวสวนมาบอลตั้งถึงแล้วครับถึงสหรัฐเล่นกับคาราเว่พลิกมาอาไหลมาให้เทียยุทธแทงมาที่ธนสิริพลางโอ้โห
โอ้โห
โอ้โดนบล็อกไม่ได้ครับว่ายังยังตีเสมอไม่ได้
โอ้มันไม่เข้าได้ยังไงครับลูกนี้โอ้โดนบล็อกโอ้บล็อกแบบเน้นๆเลยครับ
โอ้โห ลูกเตะมุมธีรยุเลือกมากลางลูกโค้งมาบอลแถวสองธนสิทธิ์ไหลมาให้กับคลาบุเอก็โอ้ผู้สินไม่ว่าอะไรบุรีรัมย์จะสวน ยังสวนไม่ได้อ้อลูกนี้ยังได้อยู่ครับสหรัฐ สหรัฐ ออกมาเอกนัทไหลเข้าในธีรยุแทงต่อเอาถือว่าจังหวะของจักริดแล้วตะกุลเปิดไปติดยีออนแล้วบุรีรัมย์จะสวนแล้วครับบอลถึงสุพนัท สุพนัท โดนแย่งได้ โดยสหรัฐทำไม ประจบที่เกมที่จักริด ไหลเข้าในมาหาครับหรือว่าจังหวะของธนสิทธิ์ ไปติดบล็อกนิดเดียวจะโดนสวนด้วยโดยศศลักษณ์เพื่อนไปแล้วครับศศลักษณ์ไหลทั้งทันไม่ออกแล้วไม่ล้ำด้วยบอกธีรทรขึ้นมาศศลักษณ์เติมเติมมาทันแล้วเปิดที่เสาแรก มันลึกไปหน่อยครับเลยชัดชัยมาคว้าไว้ได้ออก
ตัวนายนีโบลิกิชี้
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
แล้วครับแต่มันลึกไปนิด เดียว
บุรีรัมย์มาครองได้ครับ เดินหน้ากันใหม่ดิยอนยอนคู พรรษา เดี๋ยวครับเมื่อประจวบไม่ขึ้นมาไล่ก็
ใช่ครับ
ชิงอยู่ตรงนี้ เข้าเสร็จมาที่พรรษาได้ ข้างในมีช่องรัตนากร ไหลมาหาครับโบลิกิเข้าเสร็จ บอลย้อนมาจะให้กับโบลิกิได้มาอีกทีหนึ่งธีรทรหาครับธีรทรไหลมาโบลิกิโฉบแต่เกี่ยวส้นมามีจอบจ่อโอ้โห
อ้าว
ชัดชัยก็เซฟบ้างเหมือนกันครับยังยังอยู่ในเกมอยู่ยังแค่หนึ่งศูนย์เท่านั้น
โอ้ โอ้ เอาครับถือว่าจังหวะนี้โชว์ super save บ้างครับฉัตรชัยอื้อหือเหน่งๆเลยครับสิบสองหลา บินปัดมือขวาเต็มๆแล้วก็เป็นเตะมุมของบุรีรัมย์ มีการขยับหน่อยครับประจวบ เอาละครับเริ่มอันนี้ขยับในการปรับแผนการเล่นครับ position ด้วย เดี๋ยวดูการเปลี่ยนตัวครับเลยนาทีหกสิบมาแล้วมักจะมีการเปลี่ยนตัวแบบนี้เอากองหน้า ตัวเป้าลงมานะครับนรุสุขสุ่ม โอ้จะเห็นจอเล็กนี่ทุกสรรพกำลังครับทั้งโค้ชปัดอเดโช ทั้งเบสสี่ห้าก็เอาครับ บอกโมบายอาจจะไม่ค่อยได้เล่นครับแต่สอนได้ครับไม่เป็นไรครับชั่วโมงนี้ช่วยกันหมดแล้วครับโอ้ส่วนบุรีรัมย์นี่แคปบอสติวเข้มเต็มที่ครับ เอาตอนนี้เปลี่ยนเห็นมีสามคนนะครับมีชุติพลมีประสิทธิ์พดุอ้าวมีประสิทธิ์พดุงโชคมายังไง
มีประสิทธิ์
<laughs> อยู่บีจี
สิทธิ์จันทุม
มือจันทมครับแล้วก็ฝั่งซ้ายชุติพลทองแท้ เอาละครับ ปรับคราวนี้น่าสนใจ ว่าจะเล่นกันแบบไหนบุรีรัมย์ จะเน้นคองเหมือนเดิมไหม
Substitution in progress.
แล้วประจวบจะไล่เพชรไล่เพชรแบบเพชรบ้าคลั่งเมื่อไหร่ครับ
ก็ต้องป้องกันลูกเตะมุมลูกนี้ก่อนเทียทรมีเวลาได้เปิดยัดลูกที่โอ้โหยังได้อยู่ให้ใหม่อาครับโบลิงกิแล้วเสาสองว่าไม่ตรงกรอบพยายามที่จะชิงยิงเร็วของบุลกิแล้วนะครับ
โอ้ยังดีที่เป็นการยิงแล้วมันเป็นการยิงตวัดกลับหลังครับโบลิกิไม่แม่น
บอลเปิดจากประตูโดยชัดชัยแล้วครับ เปิดยาวมา โดนดักไปได้ ประจวบสหรัฐขึ้นเกมแล้วครับเลือกไปที่ชุติพล เข้าในจักริดจ่ายไม่ดีเสียบอยกับบุรีรัมย์ ศิวรักษ์เปิดเร็ว โดนดักเหมือนกันหาครับดูว่า จักริด พยายามพลิก พลิกแล้วให้มาให้บอ ดูว่าจังหวะตัวนี้ของทางที่เปิดมาเสาแรกโดนขวางแล้ว
โอ้โห
เคลียร์มาได้ก็ของทางบุรีรัมย์ เคลียร์แล้ว ยังสวนไม่ได้ชุติพลมาเก็บได้เดินกับประสิทธิ์ให้ไปติดเข้าสิ แล้วมาดูในเรื่องบอดินคลองบอลแล้วครับฝั่งของบุรีรัมย์นี่ครับ อีกสิบ เจ็ดนาที บอ ธีรทรข้างในไปแล้วครับธีรทรไหลไหลให้กับโบลิกิโฉบ โบลิกิทัน ดูว่า เปิดเองที่เสาแรกโดนดักทิ้งออกมาได้โอ้โห
อืม โอ้พอโบลิกิโฉบมาเปิดก็ไม่มีใครอยู่ในกรอบเขตโทษนะครับสุดท้ายยังได้เป็นเตะมุมของบุรีรัมย์
ครับ โดย โดยเขาสิทธิ์แล้วครับ
แคปบอลนี่เติวติวเข้มทุกจังหวะครับ
เล่นสั้นกับธีรทรธีรทรหนาก็โอ้มีมีพื้นที่อย่างนี้โบลิกิก็ต่อต่อโอ้โหตรงตัวซ้ำอีกทีนึงไม่ได้ครับไม่ได้ซ้ำเดี๋ยวขวางซะก่อนว่ายังยังแค่หนึ่งศูนย์อยู่ ฝั่งประจวบก็ยังมีโอกาสแล้วครับที่จะกลับคืนสู่เกมพรรษา พรรษาย้อนไปที่ศิวลักษ์ บุรีรัมย์เน้นคลองบอลแล้วครับ หัวประจวบจะไล่เพรสกันทั้งหมดหรือไม่บอลข้ามมา มาที่สัสลักษณ์ ลูบิน พรรษาทางขวาพื้นที่มีบอลถึงนฤบดินทร์แล้วครับ มีเพื่อนทางไหลต่อหาดูว่าบอลของทาง ฝั่งสุวนัทสุวนัททันทันหรือว่าข้างในมารอเท่าไหร่ขอแล้วเปิดติดบล็อกยังได้อยู่ที่นฤบดินทร์
อืม
นฤบดินทร์คลองบอลแล้ว
โอ้โห
รอเพื่อนเลยครับโอ้โห คลองบอลพลิกเองให้สุวนัท ในช่วงท้ายอีกห้านาทีประจวบดักได้อ่าครับจะสวนประจวบมาแล้วครับบอลมาดูว่าจังหวะนี้ บอลถึงประสิทธิ์ให้ ให้จักริดเข้าในมาคาราเว คาราเวพลิกเข้าในพลิกแล้วเปิดเปิดมาลูกนี้มันลึกเกินไปครับโอ้โห
โอ้ แล้วเข้ามือศิวรักษ์นาที แปดสิบแปด แบบนี้ดูเพลงนี้ให้ดีครับใครเป็นคนได้ถ้าบุรีรัมย์ได้อาจจะจบเอาเลยครับประจวบได้
แล้วก็ยาวขึ้นมาโต้เร็วไม่เวลาให้อ้อยอิงแล้วครับของทางประจวบธีรทรไหลต่อ บริกิชบ
There will be one minute added time.
ชบทัน ฐานนะครับบริกิพาคลองบอลแล้วเปิดโอ้โห ก็ ครบหนึ่งนาทีมาดูว่าผู้ตัดสินจะเพิ่มให้หรือไม่นะครับ ชัดชัยจะเปิดออกมา บอลยาวมา บอลยาวของชัดชัยมาดักแล้วก็จบเกมว่าบุรีรัมย์ทำได้ครับโอ้โหแชมป์เก่ารักษาแชมป์ไม่ได้อย่างฉิวเฉียดเลยครับ
โอ้โหอีกหนึ่งปีครับที่ใครก็ยังกินบุรีรัมย์ไม่ได้
ไม่ได้
โอ้เอาละครับก่อนอื่นก็ยินดีกับทางบุรีรัมย์ก่อนนะครับกับการ เป็นแชมป์แล้วก็เป็นการป้องกันแชมป์อีกหนึ่ง
And if you do have a chance today, please take some time
สมัยนะครับ
ครับ
out to give your support to our Better Stadium Fund.
นี่คือทีมผู้ชนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด esports ครับ